ดูดวงชาวราศีกรกฎ วิ่งไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลนะครับดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดี นะครับผมในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ่งบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนาของคุณกำลังจะเข้ามานะครับผมอัศวินขี่ม้าถือดาบ นะครับทำให้จิตใจสบายๆนะครับแต่ในโชคชะตาเป็นยังไงครับเทวดาพร้อมที่จะดลบันดาลให้แก่ท่าน นะครับเราก็ใช้ชีวิตสบายๆนะไม่ต้องซีเรียสกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาของคุณตั้งแต่วันที่ สิบแปด เนี่ยเป็นต้นไป ทำใจสบายๆครับถ้าคนมันจะรวยเดี๋ยวมาเองแต่ในโชคชะตาของคุณเขาเรียกว่าไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนามันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าในโชคชะตานี้ฉันจะไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ครับผมมันไม่ใช่เป็นเรื่องราวต่างๆที่ฉันจะต้องย่ำอยู่ที่เดิมฉันต้องต้องตกต่ำย่ำแย่รู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆโดนคนกลั่นแกล้งเหยียดย่ำในโชคชะตา นะครับผมปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ครับคุณควรที่จะต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตานะครับ ในเมื่อเรื่องราวต่างๆรู้สึกเบื่อหน่ายอึดอัดย่ำแย่ใครบางคนส่งมอบโอกาสทองเปรียบเสมือนเทวดาส่งมอบโอกาสให้แก่ท่าน นะครับท่านรู้สึกเบื่อข้าพเจ้าไม่พร้อมที่จะสู้รบตบมือกับใครแล้วชะตาชีวิตมันเมื่อยล้าเหลือเกิน เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้พยายามหน่อยครับมุ่งตรงไปข้างหน้าครับลุกขึ้นมาเดินต่อไป ไม่นานไม่ช้าขอทำนายว่าครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบ เนี่ยอาจจะมีข่าวดีเข้ามาเขาเรียกว่าราชสีห์เข้ามาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาอาจารย์หนูเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะผมเจอใครบางคนเข้ามานะผมแต่ว่าหนูชอบคนนี้มันรู้สึกว่ามันอึดอัด เพราะว่าเขาอายุเยอะกว่าหนู นี่มันเกิดขึ้นในโชคชะตานะบ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านจะคล้ายๆแบบนี้นะผมเจอคู่ครองที่มีอายุเยอะกว่าถ้าท่านเป็นหญิงนะแต่ส่วนท่านเป็นชายท่านจะมีคู่ครองที่เป็นเด็กกว่ามากๆครับในโชคชะตาเพราะฉะนั้นในดวงบุญกุศลวาสนาของชาวราศีกรกฎคู่ครองที่แตกต่างกันเกิดขึ้นในโชคชะตาในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มีเกณฑ์ชะตาเพราะฉะนั้นถ้าสาวๆหนุ่มๆเดินเข้ามาก็นั่นแหละคู่ครองของฉัน ผมจัดหนักจัดเต็มได้ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านราชสีห์เข้ามาส่งมอบเรื่องราวต่างๆแปลว่าอะไรคนนี้มีเงิน ครับมีเงินมีเงินทองบารมีวาสนาเพราะว่าเขาจะค้ำชูหนุนนำคุณได้ครับหรือไม่มีเงินก็ได้นะแต่เข้ามาสนับสนุนเรื่องอื่น ครับทำให้คุณรู้สึกว่าหัวใจพองโตเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมตั้งแต่วันที่ สิบแปดเอาวันนี้เป็นยังไงตกตำแหน่งพระราชาแห่งดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าวันที่ สิบเก้า เป็นยังไงครับผมการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะผมวันที่ยี่สิบเป็นยังไงตกตำแหน่งเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นยังไง ตกตำแหน่ง The Lover นะครับธุรกิจการงานการเงินราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งความรักถ้าความรักก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นยังไง ตกตำแหน่ง The Star แสงสว่างส่องแสงลงมานะครับผมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดวันนี้ให้ไปทำบุญ ครับวันที่ยี่สิบสองเป็นยังไงตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยจะได้รับโอกาสทองถ้วยทองนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินโดลบันดาลให้แก่ท่านวันที่ยี่สิบสามเป็นยังไงตกตำแหน่งหมุนเวียนเป็นตามแบบแผนประเพณีวงล้อแห่งวัฏจักรคืออะไรแล้วผมแต่ละคนดวงชะตาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูว่าดวงชะตาของท่านณก่อนหน้านี้เป็นยังไงถ้าดีก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าร้ายก็จะกลับพลิกจากร้ายกลายเป็นดีก็แปลว่าหมุนเวียนนะครับมันช่วงร้ายมันได้หมดไปสิ้นแล้วดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับนะพรจากสวรรค์ส่งมอบดวงแก้วมณีปลดหนี้หมดสินเจริญรุ่งเรืองนะผมตั้งแต่วันที่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นเปิดรับดวงชะตา นะครับผมยี่สิบห้าเป็นยังไงนะครับตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียท่านก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับผม นะครับยี่สิบหกเป็นยังไงนะครับผมประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นฤกษ์งามยามดีเป็นเรื่องที่สำคัญท่านเอาไปปรับใช้ได้นะครับท่านย้อนฟังปรับใช้ในโชคชะตายี่สิบเจ็ดเป็นยังไงตกตำแหน่ง The Sun เลยเงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถ โอ้โห ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเป็นยังไงตกตำแหน่งยาจกปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่ต้องหยุดก่อน นะครับระแวดระวังบางคนขยัน ขยันอะไรครับขยันสร้างหนี้ โอ้โหติดหนี้ร้อยล้านติดหนี้สิบล้านขยันสร้างหนี้อยู่เฉยๆคนขี้เกียจรวยรวยอะไรครับไม่มีหนี้ครับก็รวยไงไม่ได้ไม่เสียแต่เราถือเงินเอาไว้จังหวะดีๆ ลงปั๊บเดียวครับตูมเดียว รวยเป็นเศรษฐีรอจังหวะครับครับใช้สติปัญญานะครับแล้ววันยี่สิบเก้าตกตำแหน่งครอบครัวเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จดูฤกษ์งามยามดีเอาไปปรับใช้ได้ แล้ววันที่สามสิบบ่งบอกว่าโชคชะตาตกตำแหน่ง The Magician กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เจริญรุ่งเรืองพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นเอาจริงเอาจังก็แปลว่าอะไรครับวันที่สามสิบเนี่ยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเอาจริงเอาจังท่านจะประสบเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินต่อแต่นี้ไปเพราะว่าท่านเริ่มต้นวันไหนทำแบบไหนมันจะเป็นไปตามนั้นเหมือนกับท่านค้าขาย ครับมีคนมาต่อต่อแม่ค้าแม่ค้ามีคนมาต่อราคาตั้งแต่เช้าเป็นไงครับ โอ้โหขายไม่ดีทั้งวันนะ ใช่ไหมครับถ้าท่านขายมีคนมานะผมให้ทิปตั้งแต่เช้าอ่ะโอ้โหวันนี้เฮงโคตรเฮงเหมือนกันครับ ในโชคชะตาของท่านถ้าท่านจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีหมอซันเปิดไพ่ให้ท่านเรียบร้อยแล้วท่านย้อนดูว่าวันไหนท่านต้องทำอะไรดวงชะตาของท่านจะเฮงไปตลอดทั้งปี ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังนะผมยังตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าโอกาสทองจะเข้ามาในปีนี้แต่เราดูระยะเวลาสั้นๆตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่สามสิบบ่งบอกได้เลยว่าโอกาสมันจะเข้ามาในวันนี้ในเดือนนี้นะครับท่านจะรับหรือไม่รับช่วยไม่ได้นะครับแต่ละคนดวงชะตาไม่เหมือนกัน ช่วงเช้าช่วงเย็นยามซิงยาม เขาเรียกว่ายามซิงยามจื้อนะผมสำคัญมากต้องดูให้ดีนะผมแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ในเมื่อท่านจะได้รับโอกาสทองท่านจะได้เจอ partner ที่ดี มันต้องมีสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบสัญญาณว่าดวงชะตานี้กำลังจะเปิดไม่ใช่อยู่ดีๆก็รวยขึ้นมามันไม่มีทุกอย่างมีสัญญาณอย่างเช่นอะไรครับฟ้าร้อง ไฟแลบ นะครับผมนะครับหน้าร้อนเผาหูกระตกหนังตากระตก มันเป็นสัญญาณทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านต้องสังเกตสัญญาณดวงชะตาของท่านเองนะครับผมในโชคชะตาแต่ว่าคลิปในโชคชะตาเป็นการดูดวงโดยรวมของราศี เพราะฉะนั้นท่านเอาไปปรับใช้แต่ว่าต้องสังเกตในโชคชะตาของท่านเองอีกทีหนึ่งครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับโลกนี้มันเป็นสัญลักษณ์ justice เกิดขึ้นตามแบบแผนตุลาการกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอซันกดไลค์เป็นค่าครูให้กับทางช่องนะครับ ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปได้ด้วยดีสวัสดีครับ